OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Columbina หรือแดมสเลดผู้บริหารอันดับที่ สาม ของฟาทุยที่ถูกขนานนามว่าแข็งแกร่งเทียบเท่ากับทวยเทพแห่งเทรวอดเธอนั้นปรากฏตัวให้พวกเราเห็นครั้งแรกในคลิปวิดีโอเรื่องตลกในฤดูหนาว ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นครับตัวของเธอได้ร้องเพลงที่แสนโหยหวนออกมาเพื่อแสดงความรำลึกถึงหนึ่งในผู้บริหารอย่างซินยอร่าที่ได้เสียชีวิตลงไปด้วยน้ำมือของโชกุนไรเดนแห่งอินาซึมะนั่นเองครับโดยการปรากฏตัวขึ้นของเธอในครั้งนั้นเนี่ยก็สามารถเรียกแฟนคลับให้กับเธอได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับอีกทั้งการที่เธอเป็นระดับท็อปในหมู่ผู้บริหารนั้นก็ยิ่งทำให้ตัวของเธอดูน่าสนใจและน่าติดตามมากขึ้นอย่างมากแต่ถึงแม้ตัวของเธอจะดูน่าสนใจมากแค่ไหนก็ตามครับเนื้อหาและเรื่องราวของตัวเธอนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยเปิดเผยออกมาให้เราได้รับรู้น้อยมากๆเรื่องที่เรารู้เกี่ยวกับเธอนั้นมีเพียงอย่างเดียวก็คือเธอแข็งแกร่งอย่างมากซึ่งมันขัดแย้งกับรูปลักษณ์ภายนอกของเธอที่ดูเป็นเด็กสาวที่ไม่มีพิษภัยนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆนอกจากนั้นเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเธอเลยครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้ Channel Sketcho จึงจะมานำเสนอทฤษฎีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Columbina นั่นเองครับก่อนอื่นนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าทฤษฎีนี้เนี่ยจะต่อยอดมาจากทฤษฎีที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีที่ว่าเราถูกเนื้อหาของเกมหลอกลวงนั่นเองครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูทฤษฎีที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูกันก่อนได้แต่เผื่อไว้ก่อนครับหากบางคนดูแล้วแต่ลืมเรื่องราวไปเนี่ยผมจะ recap ให้ฟังสั้นๆตามนี้ครับในทฤษฎีที่ว่าเราถูกหลอกนั้นจะเป็นการนำหลักการและแนวคิดของนาฮิดะใน quest หลักมาต่อยอดครับหากเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยเนื้อเรื่องหลักได้ระบุเอาไว้ครับว่าเรื่องราวหรือประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสกาลามุชนั้นได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่สกาลามุชเนี่ยเข้าไปยังต้นเออร์มินซูแล้วก็ได้แก้ไขข้อมูลภายในนั้นครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในเออร์มินซูเกิดขึ้นมันจะส่งผลกระทบต่อคนทั่วทั้งทวีปเทรวอตซึ่งการที่สกาลามุชเข้าไปยังต้นโอมินซูและลบเรื่องราวของตนเองทิ้งทั้งหมดเนี่ยมันจึงทำให้ชาวเทรวอตนั้นแทบจะสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับตัวของสกาลามุชไปทั้งหมดครับแต่โชคยังดีครับที่น้องนาฮิดะของเราได้ backup ข้อมูลที่ถูกลบเอาไว้ในรูปแบบของเรื่องเล่าและนิทานซึ่งพอเป็นแบบนั้นครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้คิดนะครับว่าเรื่องเล่าและนิทานหรือตำนานต่างๆที่ถูกบอกเล่าต่อๆกันภายในเทรวอตนั้นเนี่ยมันอาจจะเคยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาจริงๆแต่ถูกลบออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์หรือถูกลบออกไปจากเออร์มินซูแล้วนั่นเองครับซึ่งจากทฤษฎีนี้นั่นเองครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไปไล่อ่านหนังสือในเกมใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่ามันมีหนังสืออะไรที่น่าสนใจมากและแล้วผมก็ได้ไปเจอกับข้อมูลที่อาจจะสามารถเชื่อมโยงไปกับ Columbina ได้ครับเรื่องราวที่ว่านั้นอยู่ในหนังสือที่มีชื่อเรียกว่าเรื่องราวของลูกค้าขี้เมาซึ่งเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ครับในตอนที่สามนั้นได้เล่าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนิทานตำนานบางเรื่องออกมาว่าในตำนานเมื่อนานมาแล้วมีหมาป่าผู้โดดเดี่ยวตัวหนึ่งเร่ร่อนอยู่ในดินแดนรกร้างอันห่างไกลครั้งหนึ่งมันเคยเป็นราชาของเหล่าหมาป่านำพาเผ่าพันธุ์ของตนเองเพื่อออกจากบ้านหาอาหาร และต่อสู้ ช่วงเวลานั้นได้สร้างรอยแผลให้มันนับไม่ถ้วน ตัวของมันนั้นนำทางฝูงข้ามผ่านที่ราบ ลอดผ่านซากปรักหักพังของราชวังโบราณ และทะลุผ่านดินแดนของเหล่าอสูรและซีลี ดินแดนอันรกร้างนั้นเป็นสถานที่ที่โหดร้าย ในแต่ละวันที่ราชาหมาป่าอายุมากขึ้น ฝูงของมันก็ค่อยๆแตกกระจายออกไป และเมื่อเวลาผ่านไป ฝูงทั้งฝูงก็เหลือเพียงแค่หมาป่าตัวของมันเพียงตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งตัวของมันในตอนนี้ก็แก่ตัวลงและอ่อนแอ ดินแดนรกร้างในตำนานนั้นเป็นดินแดนที่ไม่มีเทพเจ้า ที่นั่นมีเพียงร่องรอยของเหล่าภูตผีที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยเทพอสูรโบราณ และราชวังอันอ้างว้างของเหล่าซีลีในอดีต ในตอนที่หมาป่าแก่ผู้โดดเดี่ยวเดินผ่านราชวังสีเทานั้น มีเสียงเพลงท่อนหนึ่งดังลอยมาถึงหูของมันตัวของมันนั้นคิดในใจว่าเกิดมาตัวของข้าเนี่ยยังไม่เคยได้ยินเสียงนกหรือเสียงแมลงที่เสนาะหูเยี่ยงนี้มาก่อนเลย ถึงขั้นทำให้ลืมความเจ็บปวดของความหิวโหยได้เลยทีเดียว ดังนั้นครับหมาป่าจึงก้าวเท้าเข้าไปในห้องโถงสีเทาก้าวผ่านวัชพืชที่แสนรกและผ่านโลงหินที่แตกหักซึ่งภาพของเจ้านายเก่าของมันเนี่ยก็ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อตัวของมันเดินเข้าไปในห้องด้านในหมาป่าผู้โดดเดี่ยวก็พบกับหญิงสาวซึ่งกำลังเล่นดนตรีอยู่ เนื้อหนังของเธอนั้นซีดขาวราวกับขี้เถ้า และมีดวงตาที่ตก นิ้วอันเรียวยาวกำลังบรรเลงท่วงทำนองที่โศกเศร้า ซึ่งถูกลืมไปนานด้วยพิณที่ดูบอบบาง หมาป่านั่งอยู่ต่อหน้าหญิงสาวผู้ดูขาวซีด ลืมรสชาติของความหิวและความเหงาไปชั่วขณะตัวของมันได้ฟังเสียงดนตรีของหญิงสาวอย่างเงียบๆ เสียงจักจั่นของค่ำคืนในฤดูใบไม้ร่วงเมื่อในอดีต เป็นบทเพลงแห่งการเนรเทศ และเป็นเพลงที่เก่าแก่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ สูญสิ้นทุกสิ่งทั้งจิตวิญญาณและร่างกายของบ้านเกิด คงเหลืออยู่เพียงแค่บทเพลงและความทรงจำ ผู้ขับขานบทเพลงคนสุดท้าย ซีรีตนแรก นั่งดีดพิณอยู่ในห้องโถงของเหล่านางฟ้า เหล่าซีรีที่อยู่ในป่าต่างก็ถูกดึงดูดด้วยเสียงเพลงของเธอ และพากันมาแสดงความเคารพต่อเธอ นั่นมันคือเพลงอะไรกัน หมาป่าถามด้วยความงุนงง มันฟังรู้เรื่องทุกประโยค ทุกถ้อยคำ หรือแม้แต่โทนเสียง แต่มันกลับไม่เคยได้ยินภาษาของเธอมาก่อนเลย ช่างแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆโดยสิ้นเชิง หญิงสาวคนนั้นได้ตอบหมาป่ากลับไปว่า มันเป็นบทเพลงของซีลี ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว นี่เป็นบทเพลงที่พวกเราเขียนขึ้นเพื่อมอบให้กับเหล่าคนเถื่อน แต่ทุกวันนี้เรากลับต้องมาร้องมันเพื่อไว้อาลัยแด่โชคชะตาของตัวพวกเราเอง จากนั้นหมาป่าก็ฮัมเพลงขึ้นมาตามทำนองร้องของหญิงสาวอย่างงุ่มง่าม เสียงของหมาป่านั้นช่างอ้างว้างและแตกสลาย เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เมื่อได้ฟังเสียงร้องเพลงของหมาป่าหญิงสาวก็ได้ถามไปนะครับว่าร้องเพลงอะไรของเธอ หมาป่าจึงตอบกลับไปว่านี่คือบทเพลงของพวกเรา ซึ่งหญิงสาวก็พูดนะครับว่าไม่น่าฟังเอาซะเลย ในระหว่างที่พูดนั้นหญิงสาวก็พลางลูบไล้สายพิณต่อไปเรื่อยๆ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับ เธอก็ตอบกลับหมาป่าไปอีกว่า แต่เธอน่ะจะร้องเพลงร่วมกันกับฉันก็ได้นะ และตั้งแต่นั้นมาครับหมาป่าและหญิงสาวก็ร้องเพลงร่วมกันในโถงของวิหารร้าง ว่ากันว่าในทุกวันนี้ เมื่อเหล่านักผจญภัยเดินทางผ่านสถานที่แห่งนี้ ก็ยังคงได้ยินเสียงสะท้อนของท่วงทำนองที่แปลกประหลาดและกลมกลืน โดยหากเรื่องราวที่อยู่ภายในหนังสือเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันก็จะเท่ากับว่าทางตัวเกมได้บอกกับเราเองนะครับว่าซีรีตนแรกนั้นอาจจะยังไม่ตายและยังมีชีวิตอยู่ครับแถมเธอยังเป็นคนที่มีท่วงทำนองอันไพเราะอีกด้วยนะก็คือเธอร้องเพลงเพราะนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวตรงนี้นั่นเองครับที่ทำให้ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่า ที่ตัวของ Columbina นั้นจะเป็นซีรีตนแรกที่รอดชีวิตมาได้ เพราะว่าเนื้อหาของตัวเกมเนี่ยก็ได้บอกให้เราได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของซีรีตอนสุดท้ายเพียงเท่านั้นนะครับโดยซีรีตอนสุดท้ายถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนลืมแล้วก็เธอก็คือตัวของ Goddess of Flower หรือราชินีแห่งมวลบุปผาที่ได้เดินทางเข้าไปในทะเลทราย และเป็นเพื่อนกับ Scarlet King กับรุกขเทวดานั่นเองครับดังนั้นครับหากเรื่องราวตรงนี้เป็นจริงมันก็จะเท่ากับว่านี่ครับจะเป็นเรื่องราวของซีรีตนแรกที่รอดชีวิตมาได้จากหายนะที่เกิดขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดเราอ้างอิงตามเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเหล่าซีรีก็คือผู้ส่งสารของฟาเนสโดยผู้ส่งสารตามตำนานความเชื่อของชาวคริสต์ที่ตัว Genshin Impact เนี่ยไปนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็น reference ก็คือผู้ส่งสารนี่ครับถือได้ว่าเป็นทูตแห่งสวรรค์หรือคือเป็น angel นั่นเองนะและหากเราลองสังเกตดูดีๆแล้วแล้วก็ตัวของ Columbina เองก็มีการตกแต่งด้วยปีกที่อยู่บนศีรษะของเธอครับซึ่งปีกนั้นก็เป็นปีกหกปีกซึ่งถ้าเกิดมันตรงตาม ref แล้วก็มันก็จะเท่ากับว่าการที่มีหกปีกนะครับถือว่าเป็น angel ขั้นสูงนั่นเองครับหรือที่พวกเราเรียกกันว่าเทวดาหกปีก Archangel อะไรทำนองนั้นนั่นเองครับและถ้าเกิดเรื่องราวที่ว่าทั้งหมดเป็นจริงเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าเราก็จะหาความสมเหตุสมผลได้แล้วนะครับว่าทำไม Columbina เนี่ยถึงถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่สูงมากๆในแก๊งผู้บริหารนั่นเองครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทฤษฎีที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังในวันนี้นะฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันเป็นทฤษฎีรับฟังเอาไว้เพื่อเป็นสีสันในการเล่นเกมก็พอนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวที่อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ Columbina เนี่ยหรือว่ามีอะไรที่อยากคุยกับผมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ